มาต่อกันก็จากที่เมื่อกี้นะ ปอก็พออัดคลิปอันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ปอก็ไม่รอช้าเนอะก็เลยไปหยิบน้ำหอมที่ปอเคยใช้ มา นานแล้วแหละ ขวดเนี้ยน่าจะอยู่กับปอน่าจะประมาณแบบสัก10ปีแล้ว แล้วก็เหลืออยู่ซึ่งก็ไม่ได้จะทิ้งเขานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเสียดาย แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบชอบมากๆนะคะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่กลิ่นหรอก เพราะว่าปอก็มักจะใช้กลิ่นแบบที่แบบซ้ำๆเดิมๆอะไรเงี้ย แต่ว่าจะแบบไม่ใช่เป็นกลิ่นหวาน ซึ่งกลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นแบบสายเขียวนะคะ ก็ชอบอีกกลิ่นนึง ก็รีบไปหยิบมาแล้วก็มาฉีดกับตัวเองสัก2ฟึดนะคะ แล้วก็ตอนที่ได้กลิ่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ feel good ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอสักประมาณแค่10นาทีเท่านั้นแหละ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มแสบจมูกแหละ อันเนี้ยก็เลยแค่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆละกันเนาะว่า จากที่เมื่อกี้ปอรู้สึกว่าเฮ้ยปอแบบปิดกั้นตัวเองไม่ได้ออกไป explore กับกลิ่นอื่นๆเนาะแต่ว่าอย่างกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ปอได้ใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็จริงๆไม่ได้คาดหวังด้วยว่าแบบ ว่าจะ มีกลิ่น ว่าจะแสบจมูกอะแบบนั้นดีกว่าเนาะก็เอาเป็นว่า สำหรับการทดลองครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้รู้ว่ามันไม่แปลกอะไรที่เราจะ ทดลองนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าสิ่งเดิมๆที่เราเคยคุ้นเคย แต่ว่าพอมาครั้งนี้พอเราได้กลับมาลองใหม่เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ confirm เป็นตัวที่บอกให้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงกับเขาต่อไปเนาะ อันนี้ก็เลยมาฝากแล้วกัน แต่ว่าในคลิปถัดๆไปเนี่ยก็ อาจจะเป็นรูปแบบเดิมหรือรูปแบบใหม่ ก็เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆติดตามดูแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันนะ สวัสดีค่ะ